สวัสดีครับท่านผู้ชม และ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ วันนี้เสริมทรัพย์จะพาชม ต้นไอศครีมบีน หรือไอศครีม หรือว่าต้นไอติม อยู่ด้านบนผมนี่เลยครับ นี่ครับ เราไปดู ต้นไอศครีม หรือว่า ต้นไอติมนี่ครับ เรียกว่า เป็นผลไม้ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่ง คือต้นไอศครีม หรือว่าต้นไอติม นี่ครับกำลังดก ปีนี้ เป็นปีหกสี่ ครับ ก็ได้ปลูกต้น ไอศครีม ไว้ได้ประมาณสองปีนี่ครับ นี่ฝักที่ยาวมากเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม หรือ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ นี่ครับ เรียกว่า ปีนี้ก็ประสบความสำเร็จ ที่เราได้ปลูกต้นไอศครีม หรือว่าต้นไอติม สวนเกษตรเสริมทรัพย์ ตอนนี้เราก็ได้ ขยายแปลง นำไปปลูกอีกสวนหนึ่งครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่เราปลูกไว้ เรียกว่า ปลูกเพื่อศึกษาดูว่ามันจะได้ผล เหมือนต่างประเทศไหม นี่ครับ ตอนนี้เขา เราได้มารับประทาน ฝักไปรุ่นหนึ่งแล้วครับนี่ครับ ฝักที่ยาวมาก เป็นต้นไอศครีม สวนเกษตรเสริมทรัพย์ นี่ครับดูความดกของเขา นี่ลำต้นเขา ประมาณ สี่ สี่นิ้วถึงห้านิ้วนะครับ แล้วก็ มีฝักกองดินครับ ไอศครีมบีน ซึ่งรสชาติของเขาเหมือนกับ เราทานไอศครีม ผสมวานิลา อีกประมาณ เดือนหนึ่งก็ จะแก่ ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องก็ มามาชิม แวะมาชิม ไอศกรีมได้เลยครับ นับจากวันที่คลิปลงช่อง ก็ นับไปอีกยี่สิบวันต่อจากนี้ไป ก็ ประมาณวันที่ ช่วงวันที่สิบห้า เมษาหลังสงกรานต์นะครับ ไอศกรีมบีน เป็นพันไม้ที่น่าปลูก เรียกว่าให้ร่มเงา แล้วก็ มีผล ให้เราได้รับประทาน นี่ครับ ดูความดกของเขาครับ โน่นครับ ต้นนี้ก็ติดอยู่ใกล้ๆร้อยฝักครับ หรือว่า ประมาณสัก ร้อยฝักเศษๆก็เป็นต้นที่ ต้นที่สองคือรองจากต้นหลัก คือต้นแรกเลยที่ผมมาทำคลิป ให้ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ ก็ความสูงก็อยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับ นี่ก็ติดฝัก เต็มต้นเลยครับ ฝักนี้ก็ยาวมากเลย ประมาณ เมตรยี่สิบไปได้ครับครับ นี่ครับ ก็ ผมได้ทาน ไปรอบหนึ่งแล้วครับ รสชาติเขาเหมือนไอศกรีม แล้วก็อร่อยมาก ก็ตอนนี้ เตรียมแปลงขยาย ครับ เดี๋ยวเราดูด้านนี้กันครับ ว่ามีความดกขนาดไหนครับ นี่ต้นเดียวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่ง ครับ ต้นนี้ก็เป็นต้น หลักที่ผมเคยมาถ่ายทำคลิป นี่ครับ โอ้เปิดน้ำสปริงเกอร์ ให้กับ ต้นฝรั่ง ที่เราขุดล้อมไว้ ไว้เตรียมไปปลูกแปลงใหม่ ครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นที่ว่าเป็นต้นหลัก นี่ครับ ก็กำลังติดดอก แล้วก็ ติดผล เต็มเลยครับ ฝักยาว คือลักษณะ ไอศกรีม ต้นไอติม เขาจะแตกยอดอ่อนแล้วก็ออกดอก ทั้งปีเลยครับ นี่ครับ เขาจะติดผลทั้งปี เรียกว่า ให้เราได้รับประทานผล เรื่อยๆทยอยออก เรียกว่า ไม่ขาดต้นนี่ครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ ตัวลำโคนก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด นิ้ว นี่ครับ ก็เป็นพันไม้ทางเลือกครับ ที่เราทำอาชีพอยู่เดิมๆเราก็มาเปลี่ยน ปลูกพันไม้แปลกบ้าง เรียกว่า เป็นทางเลือกตัวใหม่ เกษตรกรท่านไหนที่ เรียกว่าปลูกแล้วผลไม้แล้วไม่ได้ราคา หรือว่าไม่มีตลาด อาจจะเป็นทางเลือกของเกษตรกร ยุคใหม่ ครับ นี่ครับต้นนี้ก็ฝักนี้ก็เริ่ม ประมาณเดือนหนึ่ง ครับ ไอศกรีมสวนเกษตรเสริมทรัพย์ วันนี้ก็พาชมแบบ แบบเต็มตาเลยครับว่าความดกเป็นยังไง ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เดือน อ่าเข้าเดือน มีปลายมีนา จะเข้าเมษาแล้วครับ เขาก็ยังติดฝัก ติดผล เรียกว่าเป็นพืช อากาศร้อน แล้วว่าชอบน้ำ แดดดีน้ำดี ปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทยครับ นี่ครับ ฝักนี้ก็ยาวมากครับ นี่ก็เป็นความยาว ที่ว่า ไอศครีมบีน บีนนี่แปลว่าถั่วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ฝักนี้เริ่ม ออกมาใหม่ๆ ก็ ก็จะบิดเป็นเกลียว ดอก นี่ครับ ตรงนี้ก็ออกดอกออกผล นี่ครับ มีติดฝัก ออกดอกใหม่ตามนี่ครับ ก็เป็น ต้นไม้ชนิดหนึ่งซึ่ง ให้ผล รับประทานได้ทั้งปีครับต้นไอศครีมบีน วันนี้สวนเกษตรเสริมทรัพย์ก็ขอลา เอฟ ซี และท่านผู้ชม ขอฝากกดติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับเตือนคลิป ใหม่ๆดีๆมีสาระ สวัสดีครับ